เออแดงละ
ทุกคนโอ้ยโอ้ยโอ้ยชักเยอะกับหมาทุกคนนี่คือสถิติโลกใหม่โอ้ย ชักเยอะกับหมาทุกคน ไม่ได้ทารุณนะมันชอบอุ้ยอุ้ยอุ้ย กางเกงจะหลุด เอาวะ ชักเยอะกับหมาทุกคน ดูสิ ฟันหลุดอ่ะ
กางเกงดึงขึ้นหน่อยสิจ๊ะ
โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ้าวชีหูจะเล่นด้วยเลยครับ
น้อยก็ใจ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ดู
วางรถนะลูก
ถ่ายคลิป ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปอะไรอย่างพอมืด
ถ่ายคลิปเล่นกับอาน ชักเยอะ กับหมา อุ้ยหนักอ่ะ ไม่มานะ
ฟันหลุดนะ วางฟันหลุดนะอาน
ฟันหลุดไม่เกี่ยวอุ้ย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 ดึงแรงมาก ปิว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  ผ้านี่เยินหมดแล้วเนี่ยทุกคนดู ฝีมือมันอุ้ย หมาตัวดี มุตโตโปกิชิโปโตกิจิ โอจิโอจิ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ขึ้นมา นี่คือวิธีตามหมากลับบ้านนะ ยาย ตามหมากลับบ้านแต่บ้านอยู่ตรงนู้นนะแต่ขึ้นบ้านเร็วๆ ขึ้นบ้าน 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 สงสารคนโอ้ย หมาไม่ยอมขึ้นบ้าน ดึงไม่ได้ โอ้ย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  มาดิขึ้นบ้าน ขึ้นบ้านเลยเจ้าตู่ ขึ้นบ้าน เออ นี่ไงวิธีการหมาเข้าบ้าน เนี่ยพอถึงบ้านเสร็จปุ๊บ วิ่งมาล็อกประตูตุบตุบเข้าได้แล้ว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย กี่นาทีแล้วฮะ อุ๊ยอุ๊ย
สามนาที กว่ากว่า
ถ่ายให้ครบ
สี่นาทีก็พอเดี๋ยวพอละ มืดละลูก
ประมาณ เก้านาที หรือว่าห้านาทีก็ได้เราจบ วิธีตามหมากลับบ้านสมมติหมาอยู่ตรงนี้เนาะ ไปเที่ยวเล่นตรงนี้แล้วบ้านเราอยู่ตรงนู้นถ่ายที่กองหินถ่าย บ้านเราอยู่ตรงนู้นนะ ที่กองหินอาหารมา บ้านเราอยู่ที่กองหิน นี่คือภาพ กลับบ้านว่าแขนจะหักอ่ะถ่ายคลิปนี้แล้วแขนหักอ่ะ เคสอ่ะ
อย่าพูดแบบนั้น
เข้าบ้านที่สุด
เดี๋ยวปิดคลิปแล้วลูก ค่ำแล้วค่ะ
โอเคค่ะอุ๊ยอุ๊ยต้องพาหมาเข้าบ้านให้ได้ นี่คือบ้านหมา
เอาขึ้นภูเขา
ลงกระถิน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ฟันจะหลุดนะลูก ดึงเบาๆโอ้
มันจะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ยล้มนะลูกล้มนะ
พูดยังไง อุ๊ยอุ๊ย ดอกของ โอเคค่ะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกดกริ่งกดกริ่งด้วยนะคะ บ๊ายบายอุ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง อ่าปล่อยสักทีค่ะก็นี่ค่ะ ได้มาแล้วค่ะ วิ่งค่ะ หันไปดูเจ้าตัวค่ะ
เออ
นี่หลบกล้อง
อ้าว
ทำเป็นหลบกล้อง